คุณรู้หรือไม่ว่าคำพูดบางคำ ที่เราเผลอพูดออกมาโดยไม่ทันคิด สามารถเป็นบาปหนักที่ทำลายทั้งชีวิตตนเองและผู้อื่นได้ คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงทำร้ายคนอื่น แต่ยังย้อนกลับมาทำให้ชีวิตเราตกต่ำโดยไม่รู้ตัว วาจาที่ออกจากปากในแต่ละวันนั้น เป็นสะพานให้เราข้ามพ้นทุกข์ หรือเป็นเหวที่ผลักเราให้ตกต่ำลง วาจาไม่ใช่เพียงเสียงที่ผ่านริมฝีปาก หากเป็นวจีกรรมที่หล่อหลอมจิตให้กลายเป็นนิสัย แล้วนิสัยก็หล่อหลอมเป็นชะตาชีวิต เมื่อจิตคุ้นชินกับคำที่เศร้าหมอง ชีวิตก็ย่อมถูกดึงลงสู่ความเศร้าหมองตามไปด้วย ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพิจารณาคำพูดห้าประเภท ที่ทำลายทั้งความไว้วางใจ ความสัมพันธ์และความสงบภายใน หนึ่ง คำพูดโกหก คำพูดโกหกหรือมุสาวาท ไม่ได้หมายเพียงการพูดคำที่ตรงกันข้ามกับความจริงเท่านั้น แต่รวมถึงการบิดเบือนเติมแต่ง หรือการละเว้นความจริง เมื่อการพูดออกมาจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ความตั้งใจเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราแสดงความเท็จโดยจงใจ วาจานั้นก็กลายเป็นวจีกรรมที่ก่อผลแห่งกรรมทันที เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกฝังลงในดิน เมื่อถึงเวลาไม่ว่าชั่วคราวหรือยาวนาน จะงอกเป็นผลทั้งในรูปแห่งความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน และในรูปแห่งใจที่ขุ่นมัว มุสาวาททำลายความไว้วางใจอย่างค่อยเป็นค่อยไป ความไว้วางใจมิได้เกิดจากคำพูดเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการสั่งสมของความสัตย์ซื่อ เมื่อคำโกหกแม้เพียงเล็กน้อยถูกพูดซ้ำๆ ความน่าเชื่อถือของผู้พูดก็ถูกกัดกร่อน ผู้อื่นเริ่มตั้งคำถามไม่เชื่อในคำบอกเล่า และเมื่อวันหนึ่งความเท็จถูกเปิดเผย ผลคือความอับอาย การสูญเสียความสัมพันธ์ และการถูกตัดขาดจากผู้ที่เคยใกล้ชิด อีกทั้งยังเกิดผลทางใจภายในผู้พูดเอง ความกลัวว่าจะถูกจับได้ ความวิตกกังวลว่าความจริงจะโผล่ และความรู้สึกผิดที่คอยกัดกิน ทำให้จิตใจไม่สงบ ไม่บริสุทธิ์ และยากแก่การเข้าถึงเมตตาและปัญญา มุสาวาทยังมีผลต่อกรรมทางวาจาอย่างชัดเจน กรรมที่เกิดจากการพูดเท็จจะย้อนกลับมาส่งผลทั้งต่อผู้พูดและผู้ฟัง บางครั้งผลนั้นปรากฏในรูปของการสูญเสียโอกาส ถูกห่างเหินหรือแม้กระทั่งการเสื่อมเสียเกียรติยศ ในมุมภายใน ผลคือการตัดสัมพันธ์กับความสงบ ความหนักแน่นของจิตลดลง เพราะจิตจะต้องคอยรักษาความเท็จไว้ การใช้ชีวิตด้วยฐานของความเท็จจึงเป็นภาระหนัก ที่บั่นทอนทั้งความสุขและศักยภาพในการเจริญปัญญา การรักษาวาจาให้เป็นสัมมาวาจา คือการเริ่มต้นเยียวยาที่ลึกและง่ายพร้อมกัน พึงสดับรู้ก่อนจะกล่าวคำใดให้พิจารณาว่าคำนี้เป็นความจริงหรือไม่ เป็นประโยชน์หรือไม่ และจะก่อให้เกิดความเมตตาหรือความเบียดเบียน เมื่อเราฝึกชะลอวาจา ฝึกสติในลมหายใจ การพูดโกหกเล็กๆจะค่อยๆลดน้อยลง ความสัมพันธ์จะกลับมาบริสุทธิ์ และใจจะคืนสู่ความสงบ ความซื่อสัตย์ไม่ใช่เพียงการหลีกเลี่ยงคำโกหกเท่านั้น แต่คือการสร้างสภาพจิตที่โปร่งใสตรงไปตรงมา และพร้อมยอมรับผลของกรรมด้วยความเข้มแข็งและเมตตา โปรดระลึกเสมอว่าคำหนึ่งคำคือเมล็ดพันธุ์ หากหว่านด้วยมุสาวาท ก็จะเก็บเกี่ยวความทุกข์ หากหว่านด้วยความจริงและเมตตา ก็จะเก็บเกี่ยวความไว้วางใจและสันติ ดังนั้นให้เริ่มจากคำง่ายๆในชีวิตประจำวัน วันนี้ยังไม่สายที่เราจะละเว้นความเท็จ และปลูกปั้นวาจาด้วยความสัตย์ สุขของชีวิตจะค่อยๆคืนกลับมาเอง สอง คำพูดส่อเสียด คำพูดส่อเสียดหรือปิสุนาวาจา คือวาจาที่มิได้พูดเพื่อความจริงหรือประโยชน์ แต่พูดเพื่อยุยงให้ร้าย เบี่ยงเบนความคิดผู้อื่น หรือจุดไฟให้เกิดความแตกแยกในหมู่คณะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นคำหยาบหรือคำโกหกเสมอไป แต่เป็นวาจาที่มีเจตนาให้เกิดความแตกต่าง เกลียดชัง หรือความเข้าใจผิดระหว่างผู้คน ในหนึ่งวาจาเช่นนี้เป็นเหมือนการใส่เชื้อไฟไว้ในใจคน แล้วเดินจากไปโดยไม่สนใจผลลัพธ์ที่ไฟนั้นจะเผาไหม้ เมื่อคำพูดถูกใช้เพื่อส่อเสียด ความสัมพันธ์จะสั่นคลอนอย่างรวดเร็ว เพราะความเชื่อใจซึ่งเป็นพลังเชื่อมโยงระหว่างคน คือสิ่งที่ถูกทำลายก่อน การนำเรื่องเล็กๆมาขยายผล การตัดต่อความจริงให้ดูเลวร้าย หรือการบอกเล่าเพียงมุมเดียว โดยตั้งใจละเลยมุมอื่น ล้วนเป็นการสร้างภาพลวงตาที่ทำให้ผู้ฟังหันไปตัดสินคนอื่น โดยไม่รู้ที่มาที่ไป ผลคือมิตรภาพถูกทำลายครอบครัวแตกแยก เพื่อนร่วมงานเกิดความตึงเครียด และสังคมเล็กๆรอบตัวกลายเป็นสนามรบทางวาจา พระพุทธองค์ตรัสเปรียบคำพูดส่อเสียดเหมือนไฟเผาบ้าน เปลวไฟอาจเริ่มจากประกายเล็กๆ แต่มันลุกลามได้เร็วและไม่เลือกเป้าหมาย เมื่อไฟลามบ้านอาจพังทั้งหลัง เช่นเดียวกันวาจาส่อเสียดเพียงประโยคเดียวที่ถูกกระจายออกไป อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำลายศักดิ์ศรีของบุคคล ทำลายชื่อเสียงและทิ้งแผลในใจผู้ถูกกล่าวหา ผู้ที่จุดไฟมักคิดเพียงชั่วขณะถึงผลประโยชน์หรือความสะใจ แต่ไม่เห็นภาพรวมของความเสียหายที่ตามมา นี่คือเหตุผลที่ปิสุนาวาจาถือเป็นบาปหนัก ผลทางใจก็รุนแรงไม่แพ้ผลทางสังคม ผู้พูดที่ค้ำจุนวาจาเช่นนี้ย่อมปลูกฝังความโกรธ ความอาฆาตในใจตนเอง ความคิดที่จะทำให้คนอื่นต่ำต้อยลง ก็เป็นการขัดเกลาจิตให้ปฏิเสธเมตตา เมื่อจิตคุ้นชินกับการตัดสินผู้อื่นอย่างรุนแรง ย่อมลดทอนความสามารถในการเห็นอกเห็นใจ และปัญญาในการพิจารณาความจริง ยิ่งไปกว่านั้นกรรมจากการยุยง มักย้อนกลับมาในรูปแบบของความขัดแย้ง ที่ผู้พูดเองต้องเผชิญเมื่อเรื่องเปิดเผย หรือเมื่อคนรอบข้างสูญเสียความเชื่อใจ ในชีวิตประจำวัน ปิสุนาวาจามักแฝงตัวมาในรูปแบบของการพูดคุยหลังบ้าน การกุเรื่องเพื่อลดค่าคนอื่น การชอบเล่าเรื่องที่ทำให้ตนดูดีกว่า หรือการส่งต่อข่าวลือโดยไม่ตรวจสอบความจริง ทางออกไม่ใช่เพียงละเว้นการพูดเท่านั้น แต่คือการฝึกสติและเมตตาในการใช้วาจา ก่อนจะกล่าวอะไรให้พิจารณาสามข้อเสมอว่า สิ่งที่เราจะพูดเป็นความจริงหรือไม่ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือไม่ และจะนำไปสู่ความสงบหรือความทุกข์ เมื่อเราเติมเมตตาเข้าไปในคำพูด เราจะลดเจตนาที่จะเบียดเบียนผู้อื่นลง ยิ่งฝึกการฟังและตั้งใจ เข้าใจบริบทของผู้อื่นมากเท่าไหร่ ความอยากจะยกปัญหาไปขยายให้คนแตกแยกก็น้อยลงเท่านั้น สุดท้ายให้ระลึกถึงผลของคำพูดที่เราพูดออกไป หากเราเห็นว่าคำหนึ่งคำเป็นเชื้อไฟ อย่าเป็นผู้จุด อย่าเป็นผู้ส่งต่อ อย่าเป็นผู้ดูถูกหรือหัวเราะขณะที่ไฟลุกลาม แต่จงเป็นผู้ถือถังน้ำแห่งเมตตา กล่าวคำที่บรรเทาเยียวยา อธิบายความจริงอย่างมีความรับผิดชอบ และเมื่อต้องแก้ไขความเข้าใจผิด ให้ทำด้วยความสุภาพและเคารพศักดิ์ศรีของทุกฝ่าย การทำเช่นนี้ไม่เพียงดับไฟที่กำลังลุกลาม แต่ยังป้องกันไม่ให้ไฟจุดใหม่เกิดขึ้นอีก นี่คือการใช้วาจาให้เป็นเครื่องมือแห่งการสร้างความสมานฉันท์ แทนที่จะเป็นเครื่องมือแห่งการเผาทำลาย สาม คำพูดหยาบคาย คำพูดหยาบคายหรือผารุสวาจา เป็นวาจาที่เกิดจากใจที่หยาบและขาดความเมตตา เมื่อถ้อยคำเช่นนี้หลุดออกจากปาก มันมิได้เป็นเพียงเสียงที่ผ่านหูของผู้ฟังเท่านั้น แต่กลับกลายเป็นดั่งหอกแหลม ที่ทิ่มแทงลงไปในหัวใจของเขาอย่างรุนแรง วาจาที่หยาบกร้านเพียงประโยคเดียว สามารถสร้างบาดแผลลึกในใจคนได้ยาวนาน บางครั้งผู้พูดอาจลืมไปแล้ว แต่ผู้ฟังกลับยังแบกรับบาดแผลนั้นอยู่ในความทรงจำไม่รู้จบ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่าวาจาเปรียบเสมือนอาวุธ อาวุธที่เราสามารถใช้ปกป้องหรือใช้ทำลายได้ และเมื่อเลือกใช้ในทางหยาบ มันย่อมสร้างกรรมหนัก ทั้งต่อผู้อื่นและต่อตัวผู้พูดเอง คำพูดหยาบไม่เพียงทำร้ายคนอื่น แต่ยังสะท้อนสภาพของใจผู้พูดด้วย เมื่อใจเต็มไปด้วยโทสะ ความกระด้างและความรุนแรง วาจาก็กลายเป็นภาพสะท้อนออกมาของใจนั้น ยิ่งใช้คำหยาบบ่อยเท่าใด ใจผู้พูดก็ยิ่งแข็งกระด้างและห่างไกลจากเมตตาเท่านั้น ความละเอียดอ่อนในการเห็นใจผู้อื่นจะค่อยๆถูกกลบหายไป เหมือนดอกไม้ที่ไม่อาจเบ่งบานในดินที่แห้งแล้ง หากวาจาคือผลใจก็เปรียบเหมือนราก เมื่อรากถูกทำให้ขม ผลที่ออกมาก็ย่อมขมตามไปด้วย ดังนั้นวาจาหยาบจึงเป็นการทำร้ายทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ฟังที่ได้รับบาดเจ็บ และผู้พูดที่บ่มเพาะความแข็งกระด้างในใจตนเอง ในชีวิตประจำวัน หลายคนมักอ้างว่า การพูดหยาบเป็นเพียงเรื่องสนุกสนาน เป็นคำพูดเล่นเพื่อความใกล้ชิดหรือเป็นนิสัยที่ติดมา แต่แท้จริงแล้วทุกถ้อยคำที่หยาบโลนทิ้งร่องรอยไว้โดยไม่รู้ตัว ผู้ฟังบางคนอาจหัวเราะ แต่หัวใจภายในกลับเจ็บปวดหรือเสียความมั่นใจ ผู้ฟังบางคนอาจไม่ตอบโต้ แต่เก็บสะสมความขมขื่นไว้จนความสัมพันธ์ค่อยๆห่างเหินโดยที่ไม่ทันรู้ตัว และบางครั้งคำพูดเพียงครั้งเดียวก็พอจะทำลายความเชื่อมั่นในตัวเองของใครบางคนไปตลอดชีวิต พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณาวาจาก่อนจะเปล่งออกมาเสมอ โดยให้ถามตนเองว่าคำที่กำลังจะพูดนี้ จะทำให้ผู้ฟังเกิดความสงบหรือไม่ จะเป็นถ้อยคำที่ให้กำลังใจหรือไม่ หรือเป็นเพียงวาจาที่ปลดปล่อยความโกรธของตนเอง หากคำพูดนั้นมิได้เกิดจากเมตตาและปรารถนาดี แม้จริงแท้ก็อาจเป็นมีดคมที่เฉือนใจผู้อื่น การพูดด้วยความจริงใจที่ไร้เมตตา จึงเป็นภัยไม่น้อยไปกว่าการโกหก เพราะความจริงที่ขาดเมตตาก็กลายเป็นอาวุธเช่นกัน ผลของผรุสวาจานั้นปรากฏในระดับสังคมอย่างเด่นชัด ครอบครัวที่เต็มไปด้วยเสียงตะคอก และคำด่าจะไม่อาจเจริญด้วยความอบอุ่น เด็กที่เติบโตท่ามกลางคำหยาบ มักกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยบาดแผล และไม่รู้จักความอ่อนโยน ในที่ทำงานหรือสังคมที่ถ้อยคำหยาบคายถูกใช้เป็นเรื่องธรรมดา ย่อมกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าแสดงความจริงใจ เพราะต่างก็กลัวจะถูกทำร้ายซ้ำด้วยวาจา จิตใจคนในสังคมเช่นนี้จึงหดแคบขาดความไว้เนื้อเชื่อใจ และเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ทางออกคือการฝึกสำรวมวาจา ให้พูดในสิ่งที่แม้เป็นความจริงก็ต้องห่อหุ้มด้วยเมตตา ให้พูดในสิ่งที่แม้จะตักเตือนก็ยังคงความอ่อนโยน การเปลี่ยนจากการใช้คำหยาบเป็นคำที่สุภาพหรือเป็นคำให้กำลังใจ เป็นการฝึกไม่เพียงแต่การควบคุมปากเท่านั้น แต่คือการบ่มเพาะจิตให้ละเอียดอ่อน และเต็มไปด้วยความกรุณา ยิ่งเราฝึกใช้วาจาที่นุ่มนวลใจของเราก็จะค่อยๆอ่อนโยนตาม และนั่นคือเส้นทางที่พาเราไปสู่สัมมาวาจา และสัมมาสมาธิ จงจำไว้ว่าคำหนึ่งคำสามารถเป็นยาพิษหรือยารักษาก็ได้ เมื่อเลือกใช้วาจาที่หยาบ เรากำลังเลือกเป็นผู้สร้างพิษทั้งในใจตนเองและใจผู้อื่น แต่เมื่อเลือกใช้วาจาที่สุภาพเต็มไปด้วยเมตตาและความจริง เรากำลังเป็นผู้เยียวยาจุดเล็กๆของความกรุณาที่แฝงอยู่ในคำพูด อาจทำให้ชีวิตใครบางคนเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะคำพูดมีพลังยิ่งใหญ่ และผู้ที่รู้จักเลือกใช้วาจาอย่างระมัดระวัง ย่อมเป็นผู้สร้างโลกที่อ่อนโยนและสงบสุขได้ด้วยปากของตนเอง สี่ คำพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ คำพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ หรือที่พระธรรมเรียกว่าสัมผัปปลาปะ ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดที่ฟังแล้วหัวเราะหรือผ่านไปอย่างไม่ตั้งใจเท่านั้น แต่เป็นวาจาที่ไร้จุดหมายและไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น มันเป็นการใช้พลังของวาจาเพียงเพื่อเติมความว่างในใจ เติมความบันเทิงชั่วคราว หรือตามหาการยอมรับจากผู้อื่น โดยปราศจากความรับผิดชอบต่อผลที่ตามมา การพูดเช่นนี้คล้ายกับการโปรยเมล็ดพันธุ์ในดินที่ไม่ถูกเตรียม เมล็ดส่วนใหญ่ไม่งอก แต่เมล็ดบางเมล็ดอาจกลายเป็นวัชพืช ที่รบกวนพื้นที่ที่ควรจะปลูกพืชบริสุทธิ์ เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยคำพูดไร้สาระ เวลาและพลังชีวิตถูกถ่ายเทไปสู่สิ่งที่ไม่เติบโต ความตั้งใจที่จะใคร่ครวญพัฒนาใจ และหาความหมายในชีวิตจะค่อยๆบอบช้ำ เราจะพบว่าจิตกระจัดกระจาย ความสามารถในการตั้งใจทำงาน ความเงียบเพื่อเจริญปัญญาและความสงบภายใน ถูกแทนที่ด้วยเสียงรบกวนที่ไม่มีคุณค่า เช่นการพูดคุยวนไปวนมาในเรื่องไร้สาระ ข่าวปลอม ข้อความซ้ำซากในโซเชียล หรือการลั่นวาจาเพื่อเรียกร้องความสนใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตขาดแก่นสาร และทำให้มนุษย์หลงอยู่ในวงจรของความฟุ้งซ่านและความพอใจชั่วคราว ในมุมของการปฏิบัติธรรม วาจาที่ไร้สาระขัดขวางการเจริญสมาธิและปัญญา สมาธิต้องการความราบรื่นของจิต จึงจะเกิดการรู้แจ้งเห็นจริงได้ แต่ถ้าวาจาถูกใช้โดยไม่ระมัดระวัง จิตจะถูกดึงไปทางภายนอกอยู่เสมอ ทำให้การฝึกสติและการพินิจพิจารณาลำบากขึ้น นอกจากนี้วาจาเหล่านี้ยังเพาะนิสัยอยากได้อยากแสดง และยึดติดกับความเห็นตนเอง เมื่อยึดติดมากขึ้นทุกข์ย่อมเกิดและขยาย การแยกแยะระหว่างคำพูดที่มีคุณค่าและคำพูดที่ไร้สาระ ต้องเริ่มจากเจตนาและคุณธรรมของผู้พูด ก่อนจะเปล่งวาจาให้ถามตนเองว่า คำนี้มีความจริงหรือไม่ จะนำประโยชน์อะไรให้แก่ผู้อื่นหรือไม่ จะสร้างความสงบหรือความวุ่นวาย หากคำตอบคือไม่ ให้ใช้ความเงียบเป็นเพื่อน การเงียบไม่ใช่ช่องว่างที่ต้องเติม แต่เป็นพื้นที่ให้ปัญญาได้เกิด การรับฟังด้วยความตั้งใจเป็นการฝึกที่ทรงคุณค่า เพราะในความเงียบมีสติ และในสติย่อมเกิดการพิจารณาที่ลึกซึ้ง อย่ามองข้ามพลังของคำพูดเล็กๆ เพราะแม้ถ้อยคำที่ดูไร้ค่าในวันนี้ เมื่อสะสมจะกลายเป็นนิสัยในวันหน้า และนิสัยจะกลายเป็นชะตา การลดทิ้งคำพูดเพ้อเจ้อเป็นการคืนเวลาให้ชีวิต คืนความหมายให้การมีอยู่ และคืนความสงบให้จิต เมื่อวาจาเริ่มมีคุณค่า ชีวิตก็เริ่มมีความหมายมากขึ้น เพราะคำพูดที่สร้างคุณค่าไม่เพียงเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เปลี่ยนแปลงโลกภายในของผู้พูดให้สูงขึ้นด้วย ห้า คำพูดประชดดูถูก คำพูดประชดดูถูกเป็นวาจาที่แม้จะไม่หยาบคายโจ่งแจ้ง ไม่ใช้คำด่าตรงๆ และไม่เป็นการโกหก แต่กลับแฝงไว้ด้วยพิษร้ายที่ลึกกว่า เพราะมันทำลายคุณค่าภายในใจของผู้ฟังโดยตรง คำพูดลักษณะนี้เปรียบเหมือนมีดที่ไม่ได้ฟันลงตรงๆ แต่ค่อยๆกรีดบาดจนเกิดร่องรอยที่ยากจะลบเลือน มันสร้างความเจ็บปวดโดยที่ภายนอกอาจมองไม่เห็น แต่ในใจผู้ฟังกลับเต็มไปด้วยรอยช้ำและความรู้สึกด้อยค่า การประชดหรือการดูถูกคือการกดทับผู้อื่นด้วยถ้อยคำ ทำให้ผู้ฟังเหมือนถูกลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ ทั้งทั้งที่ทุกชีวิตล้วนปรารถนาการได้รับการยอมรับและความเคารพ วาจาลักษณะนี้แม้พูดเพียงครั้งเดียว แต่สามารถทิ้งบาดแผลในใจผู้ฟังไปตลอดชีวิต ผู้ที่ถูกประชดดูถูกอาจสูญเสียความมั่นใจ สูญเสียศรัทธาในตัวเอง และบางครั้งอาจหมดกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป พระพุทธองค์ตรัสว่า การยกตนข่มผู้อื่นคือรากเหง้าของความทุกข์ เพราะเมื่อใดที่เราพูดดูถูกผู้อื่น เมื่อนั้นคือการสร้างเปลวไฟเผาผลาญใจตนเอง ความภาคภูมิที่เกิดจากการกดผู้อื่น ไม่ใช่ความภาคภูมิที่แท้จริง หากแต่เป็นมายาที่ปกปิดความกลัว ความอิจฉา และความไม่มั่นคงภายในของผู้พูด คำพูดประชดดูถูกจึงมิใช่เพียงทำร้ายผู้อื่น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงจิตใจที่ยังเต็มไปด้วยกิเลส เมื่อวาจาของเราเกิดจากเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ ย่อมก่อให้เกิดบาป แม้เพียงการยิ้มเยาะ หรือคำพูดที่แสร้งอ่อนหวานแต่มีหนามซ่อนอยู่ ก็เป็นการสร้างอกุศลกรรมเช่นกัน เพราะมันบั่นทอนคุณค่าของผู้อื่น และปิดกั้นความเมตตาที่ควรเกิดขึ้นในใจ พระธรรมสอนให้เรารู้จักระวังวาจา ไม่เพียงแค่ไม่พูดโกหก ไม่พูดหยาบ แต่ต้องพูดอย่างมีเมตตาและสร้างสรรค์ การพูดที่ดีคือการยกใจผู้อื่นขึ้น ไม่ใช่กดเขาลง การเลือกใช้คำพูดเพื่อปลอบโยนให้กำลังใจ หรือชี้ทางที่ถูกต้อง ย่อมเป็นการสร้างบุญทั้งแก่ผู้ฟังและผู้พูด เพราะมันคือการปลดปล่อยไม่ใช่การกดทับ เมื่อเราพิจารณาอย่างลึกซึ้งจะพบว่า การพูดประชดดูถูกเกิดจากการยึดมั่นในตัวตน ต้องการแสดงว่าตนเหนือกว่า และต้องการให้ผู้อื่นด้อยลง แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครสูงหรือต่ำกว่ากันในคุณค่าความเป็นมนุษย์ ทุกคนล้วนมีทุกข์ มีความปรารถนาดี และมีคุณค่าที่ไม่ควรถูกลดทอน การทำลายศักดิ์ศรีของใครบางคน จึงเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของตนเองด้วย เพราะผู้ที่ดูถูกผู้อื่นก็ย่อมไม่พ้นจากการถูกดูถูกกลับในสักวัน วงจรแห่งความทุกข์จึงไม่สิ้นสุด การหยุดใช้วาจาประชดดูถูก จึงเป็นการฝึกใจให้ลดอัตตา และเปิดพื้นที่ให้เมตตาเติบโต ทุกคำพูดที่เปล่งออกมา หากมีเมตตาเป็นพื้นฐาน ย่อมสร้างความสงบและความเข้าใจ หากต้องตักเตือนผู้อื่น ก็ทำได้โดยไม่ต้องประชดหรือกดข่ม แต่ใช้ถ้อยคำตรงไปตรงมา ด้วยความอ่อนโยนและเคารพ เพราะการตักเตือนที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้ผู้ฟังรู้สึกต่ำต้อย แต่เป็นการช่วยให้เขาเห็นทางที่ดีขึ้นด้วยความปรารถนาดี ดังนั้นวาจาที่ประชดดูถูกแม้ดูเหมือนไม่รุนแรง แต่กลับทำลายได้ลึกยิ่งกว่าคำหยาบ พระพุทธองค์จึงสอนให้เราระวังไม่เพียงการพูดเท็จหรือคำหยาบ แต่ให้ตระหนักถึงเจตนาเบื้องหลังถ้อยคำทุกคำ หากเราฝึกใช้วาจาด้วยเมตตาและความเข้าใจ ชีวิตเราจะไม่เพียงเต็มไปด้วยความสงบ แต่ยังเป็นแสงสว่างให้กับใจของผู้อื่นด้วย และนี่คือหนทางแห่งการปลดปล่อยจากความทุกข์ที่แท้จริง และมาถึงบทสรุปส่งท้าย วาจาไม่ใช่เพียงแค่เสียงที่ลอยหายไปในอากาศ หากแต่เป็นพลังงานของกรรมที่ถูกส่งออกจากจิตใจเรา ทุกคำพูดคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ในดินแห่งกรรม เมื่อเมล็ดพันธุ์นั้นตกลงไปย่อมงอกงามเป็นผล ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม ตลอดทั้งเนื้อหาที่เราได้พิจารณาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำโกหก คำส่อเสียด คำหยาบคาย คำเพ้อเจ้อ หรือคำประชดดูถูก ล้วนเป็นตัวอย่างที่พระพุทธองค์ทรงเตือนเราให้ระวัง เพราะแม้จะเป็นเพียงคำพูด แต่กลับส่งผลยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด มันสามารถทำลายความไว้วางใจ ทำลายความสัมพันธ์ ทำลายศักดิ์ศรี และทำลายความสงบสุขทั้งของตนเองและผู้อื่นได้ วาจาที่ไม่ระวังอาจสร้างบาปหนักที่ติดตามเราไปแม้หลังความตาย แต่ในทางตรงกันข้าม หากเราใช้วาจาที่เต็มไปด้วยเมตตา กรุณาและปัญญา วาจานั้นจะกลายเป็นแสงสว่างที่ชุบชีวิต เป็นสะพานที่เชื่อมใจให้เข้าใจกัน เป็นยารักษาบาดแผลที่มองไม่เห็น และยังสร้างบุญกุศลมหาศาลให้กับผู้พูดและผู้ฟัง เพราะฉะนั้นการระวังวาจา ไม่ใช่เพียงการไม่พูดโกหก ไม่พูดหยาบหรือไม่พูดเพ้อเจ้อเท่านั้น แต่คือการมีสติทุกครั้งที่เราจะเปล่งเสียงออกมา ถามตัวเองเสมอว่าคำพูดนี้จะสร้างคุณค่าหรือสร้างบาป จะทำให้ใจใครเบิกบานหรือบีบคั้น การตั้งคำถามเช่นนี้คือการฝึกจิต ฝึกสติและฝึกเมตตาไปพร้อมกัน พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้รู้จักใช้วาจาอย่างถูกต้อง คือผู้สร้างสะพานไปสู่สันติสุข คำพูดหนึ่งคำสามารถทำให้คนหมดกำลังใจ แต่คำพูดอีกคำก็สามารถชุบชีวิตและปลุกความหวังขึ้นมาได้เช่นกัน ดังนั้นจงเลือกใช้วาจาให้เป็นพลังแห่งบุญ ให้ทุกถ้อยคำเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาที่เราหว่านลงไปในใจผู้อื่น แล้ววันหนึ่งผลแห่งวาจาที่งดงามนั้น จะย้อนกลับมาเป็นความสุข ความสงบ และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเราเอง สาธุ